คอมเมนต์ของชาวโซเชียลค่ะ ที่ได้เห็นมีมฟ่างธีรพงศ์ศิราชัย ไม่ต้องให้คาดเดาค่ะคุณผู้ชม คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เพราะว่าก็ต่างเชียร์ให้หงส์ไทยเนี่ยใช้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ มีแต่คนบอกว่าหงส์ไทยต้องเข้าแล้วล่ะงานนี้ ซึ่งตอนนี้หงส์ไทยเขาก็ทราบเรื่องแล้วค่ะ หงส์ไทยโพสต์แล้วค่ะ หลังจากที่ฟ่างธีรพงศ์เป็นมีมนะคะ ยินดีเป็นอาวุธลับคู่นักกีฬาไทยค่ะ ได้ซีนเป็นเต็มๆนะคะ กับยาดมกระปุกเขียวยี่ห้อหงส์ไทยค่ะ จนชาวต่างชาติเนี่ยเขาพูดถึงกันว่าเขาเนี่ยได้รู้เคล็ดลับก็ตอนนี้เอง เบื้องหลังความแข็งแกร่งของฮีโร่ทีมชาติไทยโอลิมปิกเกมนะคะ ตอนนี้เนี่ยรู้แล้วว่าเบื้องหลังนั้นก็คือยาดมกระปุกนี้นั่นเองค่ะ ก็ตั้งแต่ปรากฏอยู่บนจอเวทีชิงเหรียญทองของโอลิมปิก 2024 นะคะ ในกีฬายกน้ำหนักชายประเภท 61 กิโลกรัมก็กลายไปเป็นมีมภาพความน่ารักค่ะ ระหว่างโค้ชกับนักกีฬาเหรียญเงินของไทยนะคะ คุณฟ่างธีรพงศ์ค่ะ แล้วก็ได้สูดดมเอาหงส์ไทยเนี่ยแหละค่ะ เป็นกำลังใจก่อนขึ้นเวทีแข่งค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ หงส์ไทยเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ปังมากอยู่แล้วนะคะ ตอนสมัยที่ได้ซุปตาร์อย่างลิซ่าและลิสามโนบาลนะคะ ก็ทำเอาเขย่าวงการยาดมสะเทือนไปหมดเลยค่ะ แล้วเจ้าตัวยังเปิดเผยนะคะว่าเมื่อลิซ่าออกมาเปิดเผยค่ะว่ายาดมหงส์ไทยเนี่ยคือไอเทมที่ติดตัวแล้วขาดไม่ได้เลย จะต้องพกพาไปไหนมาไหนด้วยเสมอนะคะ เหมือนกันกับอีกคนนึงนะคะแจ็คสันหวังจาก GOT7 ค่ะ ก็หลงรักเมืองไทยแบบสุดๆนะคะ มีภาพยาดมหงส์ไทยติดอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วล่าสุดชื่อเสียงของหงส์ไทยก็สะเทือนไปถึงเวทีกีฬาที่ปารีสแล้วค่ะ เพราะใครๆต่างก็พูดถึงนะคะ เคล็ดลับของแชมป์โลกค่ะ เมื่อมีข่าวเผยแพร่นะคะว่านักยกนักกีฬาเหรียญเงินฟ่างธีรพงศ์ติดงอมแงมค่ะ โดยฟ่างเนี่ยเขาเปิดเผยกับสื่อนะคะ บอกว่ายาดมหงส์ไทยเนี่ยดมมาเป็นปีแล้วครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยน้องก็บอกค่ะว่าตอนแรกๆดมยี่ห้ออื่นแล้วล่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ถึงอ่ะ แต่หงส์ไทยเนี่ยแหละถึงที่สุด ทีนี้พอถามค่ะว่าแล้วยาดมเนี่ยไอ้ที่ดมนั่นน่ะเป็นของใคร คุณฟ่างก็ตอบว่าของโค้ชครับ ซึ่งโค้ชเนี่ยเขาเอาติดมาจากเมืองไทยด้วย นักข่าวก็เลยแซวกันค่ะบอกว่าแม้ถ้าหงส์ไทยเขาสนับสนุนให้เนี่ย 1,200 อันนะโอเคไหม ฟ่างก็อึ้งไปสักพักหนึ่งคุณผู้ชม แล้วก็ร้องโอ้โห ตอบซื่อๆนะคะบอกว่าให้ผมคนเดียวเลยเหรอครับดมไม่ไหวครับนอกจากนี้นะคะก็ยังกล่าวเสริมอีกค่ะบอกว่าหงส์ไทยเนี่ยเวลาดมแล้วสดชื่นมากๆจะดมตอนวอร์มก่อนจะขึ้นชกและช่วงที่วอร์มเนี่ยเคยหน้ามืดพอดมแล้วช่วยให้หายได้ด้วยนะคะคอมเมนต์ของชาวโซเชียลค่ะที่ได้เห็นมีมฟ่างธีรพงศ์ศิราชัยไม่ต้องให้คาดเดาค่ะคุณผู้ชมคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เพราะว่าก็ต่างเชียร์ให้หงส์ไทยเนี่ยใช้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะมีแต่คนบอกว่าหงส์ไทยต้องเข้าแล้วล่ะงานนี้ซึ่งตอนนี้หงส์ไทยเขาก็ทราบเรื่องแล้วค่ะตอนนี้นะคะหงส์ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจ SME ที่ค่อยๆเติบโตอย่างมีคุณภาพนะคะโดยอาศัยสโลแกนยิ่งใช้ยิ่งนานยิ่งหอมกลายไปเป็นไอเทมที่ทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นนะไปจนถึงผู้ใหญ่วัยทำงานต่างก็ใช้กันนะคะโดยโพสต์ของหงส์ไทยค่ะเขาก็ออกมาโพสต์แสดงความยินดีนะคะมีรูปนักกีฬาอยู่บนเพจด้วยนะคะที่ได้เหรียญต่างๆเนี่ยแหละค่ะก็มีครบถ้วนเลยนะคะแล้วก็บอกว่ายินดีกับเหรียญทองในครั้งนี้นะคะแล้วก็ยินดีที่ตัวเองเนี่ยที่หงส์ไทยเนี่ยนะคะเป็นอาวุธลับนะคู่นักกีฬาไทยนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นหนึ่งในธุรกิจ SME ที่ค่อยๆเติบโตอย่างมีคุณภาพทีเดียวนะคะสำหรับหงส์ไทยเนี่ยเขามีสโลแกนค่ะว่ายิ่งใช้ยิ่งนานยิ่งหอมนะคะกลายไปเป็นไอเทมที่ใช้ทั้งเด็กวัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะหงส์ไทยเนี่ยเขาสามารถทำยอดได้มากถึง 50 ล้านต่อปีคุณผู้ชมโดยเฉพาะในช่วงโควิดระบาดนะหงส์ไทยไม่ได้กระทบเลยค่ะโดยเฉพาะในช่วงที่โรคระบาดโควิด -19 เกิดขึ้นคุณผู้ชมหงส์ไทยก็ไม่ได้กระทบเลยค่ะขายดิบขายดีกันอยู่ตลอดทั้งปีอยู่แบบนั้นเลยล่ะค่ะ